ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นหนึ่งท่าโยคะในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะมาพาลดพุงแบบไม่ใช่แพลงค์นะคะ ไม่ใช่ท่าแพลงค์เนาะ เป็นท่าลดพุงโดย ท่าสะพาน เนาะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ท่าสะพานแบบยกขาขึ้นจะได้ทั้งกำลัง หน้าท้องให้หน้าท้องให้พุงยุบนะคะ เราก็ได้ ต้นขาไปด้วยนะคะ ท่าเดียวรู้เรื่องค่ะ นะนอนลงนะคะ ตั้งชันขาทั้งสองข้างขึ้นนะคะ ยก วางมือทั้งสองข้างแนบลำตัวนะคะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้น หายใจออกยกขา ขวาขึ้น สะโพกยังอยู่ที่เดิมนะคะ ยกขาสลับกัน ซ้ายเข้า ออกลง ขวาเข้า ออกลง ซ้ายเข้า หายใจออกลง สะโพกยังคงยกอยู่นะคะ เข้า ออกลง 3 เข้า ออกลง 4 หายใจเข้า หายใจออกลง 5 หายใจเข้า หายใจออกลง ค้างไว้ 3 2 1 แล้วค่อยๆลดสะโพกลงนะคะ กอดเข่าชิดอกนะคะ หายใจเข้า หายใจออกยก ศีรษะขึ้นหาเข่าค่ะ ทำตัวโค้งๆนะคะ ค้างไว้ 3 2 1 วางศีรษะลงแล้วค่อยๆตะแคงตัวยกตัวกลับขึ้นมา เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับท่าในวันนี้นะคะ ง่ายมากช่วยกระชับหน้าท้องแล้วก็ได้ก้นไปในท่าเดียวเลยนะคะทำใหม่ๆจะแค่ พาทำแค่ 5 ครั้งค่ะ เพราะว่าเป็นการวอร์มก่อนเนาะ ทำใหม่ๆบอกเลยว่า ไขมันจะแตกอาจจะมีการร้าวรานบ้างเล็กน้อยก็เลยพาทำแค่ 5 ครั้งก่อนนะคะ แต่ถ้าทำบ่อยๆทำในทุกๆวันค่อยๆเพิ่มเป็น วันละ 3 เซต เซตละ 10 ครั้งอย่างนี้นะคะ แล้วจะเห็นความแตกต่างของพุงที่มีนะคะ จะค่อยๆลดลงค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ